สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มากิโนพามาเที่ยวตลาดโบราณแถวแถวฉะเชิงเทรา วันนี้มานี่คนก็ไม่ค่อยเยอะนะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าใดเห็นไหม ทางข้ามก็จะเป็นพันนี้ คนไม่ค่อยเยอะ เห็นไหม คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าใดนะ แต่ว่าก็มีคนอยู่บ้าง เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศว่า มันเป็นผันพรือมั่งนะ เห็นไหม เดี๋ยวจะถ่ายอัพให้ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้อยู่เส้นฉะเชิงเทราอ่ะ มากิโน่ขับมาทาง มีนบุรี มันก็จะมาเลาะซึ่งตรงนี้ขับมาเรื่อยๆอ่ะตรงมาเรื่อยๆทางเส้นมีนบุรีอะค่ะ แต่ว่าบอกไม่ถูกเหมือนกัน เป็นคนไม่ค่อยถนัดเส้นทางเหมือนกัน รู้แค่ว่ามันอยู่ฉะเชิงเทรานะ มันจะอยู่ทางซ้ายมือถ้ามาจากกรุงเทพ ป้ายมันก็จะเป็นไม้ๆตลาดโบราณอะนะ ตลาดโบราณนครเนื่องเขตอะไรสักอย่างเนี้ย ถ้าแรงผิดก็ขอโทษด้วย เดี๋ยวจะคอยให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะคะ งั้นตอนนี้มากิโนะแอบไปช้อปปิ้งก่อนวันนี้แต่งชุด เห็นไหมไปช้อปปิ้ง ตลาดโบราณ
ถามใจพี่บ่าวน้องคนไม่เข้าละพี่สนไม้ หน้าตาไม่หวานโดนใจจะอายใครไหมถ้าควงกับพี่ พูดไม่ค่อยหวานไม่สวยสักครานแต่ว่าใจดี มีมั่งแต่ไม่มั่งมีไม่ใช่เศรษฐีแต่รวยน้ำใจเป็นคนยิ้มยากปากนักแต่รักจริงก็เป็นผู้หญิงแดนต่อปักใต้รักก็บอกรักไม่ขี้หกใครถ้าไม่มีใจก็ไม่บอกรักเป็นคนยิ้มยากปากนักแต่รักจริงรักแล้วไม่ทิ้งให้ใครอกหักว่าเรื่องอ้อรอน้องไม่รอจักรักไม่รักรักไม่รักบอกมา บ้านโยริมเลใจไม่รวนเรลอก็รักนะ รักน้องลองแลพี่จ้าตอบหน่อยเถิดนะรักน้องได้ไหม เป็นคนยิ้มยากปากนักแต่รักจริงก็เป็นผู้หญิงแดนต่อปักใต้รักก็บอกรักไม่ขี้ หกใครถ้าไม่มีใจก็ไม่บอกรักเป็นคนยิ้มยากปากนักแต่รักจริงรักแล้วไม่ทิ้งให้ใครอกหักว่าเรื่องอ้อรอน้องไม่รอจักรักไม่รักรักไม่รักบอกมา บ้านโยริมเลใจไม่รวนเรลอก็รักนะ รักน้องลองแลพี่จ้าตอบหน่อยเถิดนะรักน้องได้ไหม เป็นคนยิ้มยากมากนักแต่รักจริงก็เป็นผู้หญิงแดนต่อปักใต้รักก็บอกรักไม่ขี้หกใครถ้าไม่มีใจก็ไม่บอกรักเป็นคนยิ้มยากมากนักแต่รักจริงรักแล้วไม่ทิ้งให้ใครอกหักว่าเรื่องอ้อรอน้องไม่รอจักรักไม่รักรักไม่รักบอกมา บ้านโยริมเลใจไม่รวนเรลอก็